สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JogaGamerTV ฮะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Manor Lords ฮะ โดย Lord Joe นะ จะพาทุกท่านเข้าไปสู่การสร้างเมืองสร้างดินแดนฮะ และการประกอบอาชีพต่างๆนะ New Game กันไปเลยฮะ เออ ลอร์ดโจก็น่าจะหน้าตาประมาณนี้ สั่งตัวละครกันก่อนละกัน สัญลักษณ์ธงเหรอ ของลอร์ดโจที่จะใช้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับ อ่า เดี๋ยวขอดูก่อน วัวไหม ท่านลอร์ดโจน่าจะชอบวัวน่ะ เพราะว่าเขาเกิดในครอบครัวที่เขาเรียกว่าคนเลี้ยงวัวนะ มีขวานไหม หรือดาบ ดาบอัศวินเหรอ เป็นขวานดีกว่า ประมาณนี้นะ วัวก็จะสี หน้าวัวสีดำ ไม่ไม่ไม่ มันดูไม่สวยนะ สีนี้ละกันฮะ อันนี้ก็จะเป็นธงของลอร์ดโจฮะ การเลือกดินแดน อย่าลืมฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JogaGamerTV ด้วยฮะ โอ้ เรามาถึงแคมป์ของเราแล้วนะ สวัสดี
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
สวัสดีสวัสดี
Sun.
สวัสดี ประชาชนของข้า ข้าชื่อลอร์ดโจนะ ท่านรู้จักไหม โอ้ ยินดีที่รู้จัก ข้าจะดูแลพวกท่านให้เป็นอย่างดีนะ ท่านไปทำอะไรกันเนอะ
I'll stay with his drink.
สวัสดีสหาย สวัสดีทุกท่าน ข้าชื่อลอร์ดโจ ข้าจะมาดูแลเมืองให้ท่าน ข้าจะสร้างสาธารณูปโภคให้ท่านให้อย่างดี ท่านไม่ต้องห่วงไปนะ เรามีวัวกี่ตัวนะ อยากเลี้ยงวัว อยู่ไหนนะมีวัวหนึ่งตัวหรือ อยากเลี้ยงวัว เรามีวัวหนึ่งตัวใช่ไหม
Can I stay where there's drink?
โอเค ข้ารับทราบ นายก็ดูแลไอ้วัวตัวนี้ให้ดีๆด้วยล่ะ อย่าให้มันขาดสารอาหารแล้วกัน น้ำท่าดูแลดีๆ
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
สวัสดีพวกท่าน ข้ามาแล้ว ข้าชื่อลอร์ดโจนะ เดี๋ยวข้าจะ สร้างสิ่ง ที่เรียกว่า สาธารณูปโภคให้เจ้านะ แต่ว่าอันดับแรกมันต้องมีไม้ก่อน เดี๋ยวข้าจะให้ท่านไป ตัดไม้แล้วกัน
Summer's coming soon.
เดี๋ยวข้าวางแปลนสักครู่นะ ข้าขอดูหน่อยสิว่าเราอยู่กันแบบไหน ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ฮะ อุ้ยมีป่าเยอะ มีเบอร์รี่ มี สโตน มีเหล็ก เราอยู่จุดนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราต้อง สร้างโรงตัดไม้ เออโรงตัดไม้ข้าจะไว้ตรงไหนดี อืม ข้าขอคิดดูก่อน ถ้าตัดไม้ตรงนี้ป่าไอ สัตว์ป่ามันก็จะไม่มีเบอร์รี่ไม่มี ข้าจะวาง แป้นแบบไหนดีล่ะ อืม ถ้าพวกท่านมาตัดไม้ด้านใน หรือว่าอยู่โซนแถวนี้ ตัดไม้จะดีไหม ตรงนี้ข้าอยากจะ สงวนป่าผืนนี้ไว้น่ะ งั้นข้าจะสร้างแถวนี้แล้วกัน อืม พวกท่านมาตัดไม้ก่อน นี่เป็นโรงตัดไม้ใช่ไหม เดี๋ยวข้าจะวาง แคมป์ตัดไม้ไว้แล้วกัน ข้าจะวางแคมป์ตัดไม้ไว้บริเวณนี้ วางไปก่อนนะนะ ให้พวกท่านได้ตัดไม้บริเวณนี้กัน อืม ข้ากลัวไม้มันจะหมดจัง ถ้าข้าไว้ด้านในหน่อยล่ะ มันพอจะเป็นไปได้ไหม หรือข้าจะสร้างถนนให้มันเข้ามา บริเวณป่านี้ แล้วบ้านเรือนข้าล่ะ อืม ไม่ดีแน่ ข้าขอวางมันไว้แถวแถวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยย้ายมันละกัน โอเค ข้าก่อสร้างแล้ว เดี๋ยวข้าจะให้พวกท่านมา ก่อสร้างไอ้แคมป์ตัดไม้ตรงนี้ พวกท่านมาทางนี้หน่อยเร็ว ข้าวางแป้นแคมป์ตัดไม้ไว้ตรงนี้แล้ว ท่านเดินเชื่องช้ากันจัง ทุกคนกำลังมาแล้วนะ พวกท่านเห็นไหม นี่ข้าอยู่นี่ ข้าว่าจะให้พวกท่าน ตัดไม้บริเวณป่าตรง ด้านขวามือนี้ แล้วก็ด้านซ้าย แต่ด้านซ้ายมันเป็นพื้นที่ที่มีสัตว์ มาทุกท่าน ท่านมีกันกี่คน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคนงั้นหรือ โอเค ก็น่าจะ เสร็จทันการใช้ได้นะ นี่พวกท่านจุดนี้เลยข้าวางให้แล้ว ท่านก็แค่ทำ แล้วเดี๋ยวข้าจะหาอะไรมาให้ท่านกินเอง จุดนี้จะเป็นจุดตัดไม้ เป็น แคมป์สำหรับตัดไม้น่ะ
Summer's coming soon, beating sun.
ตรงนี้เลย นั่นแหละแม่นางคนสวย
Come on.
พวกท่านทำดีมาก จุดนี้แหละจะเป็นจุด แคมป์ตัดไม้ของเราน่ะ พวกท่านขยันขันแข็งกันดีมาก ข้าภูมิใจที่ ข้าได้ดูมาดูแลพวกท่านนะนะ
A fresh start for me and me own. Pass me the hammer, will you?
ตอนนี้ฮะ ประชาชนของเราก็กำลังทำแคมป์ตัดไม้ฮะ อีกหนึ่งจุดที่เราน่าจะต้องใช้มันก็คือ แคมป์ไว้ล่าสัตว์ฮะ
Summer's coming soon, and soon the
ผมจะวางไว้ บริเวณ แถวๆนี้ละกันฮะ เพราะว่าก็จะได้เข้ามาล่าสัตว์ตรงนี้ง่ายๆนะ อึ๊บ ล่าสัตว์หรอ ตรงนี้ได้ไหม น่าจะเดินไม่ไกลเท่าไหร่ โอเค ก็น่าจะได้อยู่นะ เป็นแคมป์ล่า
If I have to spend another winter in Albert's barn, I'd like to freeze me balls off.
สัตว์ เล็กๆบริเวณ
Even with the keep warm.
นี้ละกัน
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
เสร็จแล้วหรือยังนี่ นี่ฮะ มีคนกำลังมาทำแคมป์ล่าสัตว์แล้ว โว้ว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  จุดนี้ก็เป็นจุดล่าสัตว์ จุดแคมป์ล่าสัตว์ของเรา เราจะได้มีเนื้อไว้กิน
Time to climb through the tree and soft ground.
แล้วก็มี หนังสัตว์เอาไว้มาทำเครื่องนุ่มห่ม เอ้ย ทุย เครื่องนุ่งห่มนะ
Summer's coming soon. Soon.
ดีมากดีมาก พวกนาย ทำได้ดีมากเลยนะ เหนื่อยกันไหม ค่อยๆทำไป ถ้าเหนื่อยท่านก็เข้าร่มนะ ช่วงนี้สโตรกมันเยอะนะ มันไม่ใช่มันเยอะสิมัน
Can I stay where the spring?
ร้อนน่ะ เดี๋ยวพวกท่านจะเป็นฮิสโตรกตายเอานะ ว้าว ท่านสามคนทำได้ดีมาก
I think the window should go over there.
เดี๋ยวลง ตัดไม้ของเราล่ะ แคมป์ตัดไม้เป็นยังไงบ้าง ใกล้เสร็จหรือยัง ว่ายังไง เสร็จหรือยังพวกท่าน แคมป์ตัดไม้เสร็จหรือยังน่ะ น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหม อย่างนั้นเราก็ต้องให้คนไปตัดไม้ โอ้ บ้าเอ้ย แล้วใครจะว่างตัดไม้ให้เรา งั้นท่านช่วยไปตามคนมาได้ไหม ใครอยากให้เข้าไปตัดไม้ด้านในป่าแถบนี้น่ะ โอเค ได้ใช่ไหม มันยังไม่เสร็จนี่ ทำไมพวกท่านทำช้ากันเหลือเกิน มันติดขัดอะไรอ่ะ ตรงนี้ล่ะ เสร็จหรือยัง แล้วใช่ไหม แต่เรายังไม่ต้องไปล่านะ อ๋อ พวกท่านรอไม้อยู่ นี่ไง เขากำลังลากไม้มาให้ท่านทำแล้วนะ เอาเข้าไปเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย เจ้าวัวน้อย มันก็ไม่น้อยแล้วนะ มันตัวใหญ่ละ ว้าว
Come on, laddie.
มาทำเลย มาแล้วไม้มาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะสวยงามเองล่ะ เราก็ต้องอดทนกันหน่อยนะ ในการก่อสร้างทุกๆอย่าง และแล้วแคมป์ตัดไม้ก็เสร็จแล้วฮะ เราก็จะใส่คนตัดไม้ไปสักสองคนละกัน แล้วก็คนล่าสัตว์ไปสักหนึ่งคนฮะ ใส่เข้าไป
Over this way.
เฮ้ยมีคนไปตัดไม้แล้วหรือ ไหน ดูหน่อย
Summer's coming, and soon the beating sun.
ท่านตัดไม้หรือยัง มีเสียงคนตัดไม้ อู้ มีไม้ล้ม มีไม้ล้ม อู้ สวยงามเลยนะท่าน ท่านเป็น
Snow hobble. Tomorrow, find a new home.
นักตัดไม้ที่ดี
Town.
ข้าขอชื่นชมท่านเลย โอ้ ท่านตัดไม้อยู่ระวังขวานด้วย มีใครมาช่วยไหมนะ
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
ตัดไม้ระวังกันด้วยนะ
Gave the old ox a handful a month old.
ระวังระวังด้วย ระวังด้วย
Smelling in my face and tried to carve me a new nipple.
ระวังไม้ล้ม
I'm trying to
อุ้ยไม้ล้มแล้ว ระวังโดนเพื่อนด้วย
Summer's coming soon.
เจ้าก็อย่าลืมดูเพื่อนด้วยล่ะ อย่าให้เพื่อนเกิดอุบัติเหตุในการทำงานได้นะ เราไม่อยากให้ใครได้รับบาดเจ็บ นะ
Gave the old ox a handful of
เดี๋ยวข้าจะเดินไปดูไอ้แคมป์ล่าสัตว์หน่อยนะ
tried to carve me a new
แคมป์ล่าสัตว์เป็นยังไง มันเสร็จหรือยัง มันเสร็จแล้ว มีท่อนไม้อยู่นี่ มีที่เก็บฟืน มีสโตอยู่นี่ เราจะต้องทำสโตเพิ่ม เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เก็บของ เก็บไม้
Summer's coming soon.
เก็บไม้แผ่น ไม่ใช่ที่เก็บสิ มันเป็นที่ผ่าฟืนใช่ไหม เราจะต้องสร้าง
Set in Albert's barn.
ที่ตัดไม้ก่อนแล้วกัน
I wouldn't like
มาอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้ก็น่าจะดี และเดี๋ยวเราทำสโตร์อยู่ใกล้ๆ
Summer's coming soon, and soon
อยู่ด้านนี้ได้ไหม
the sun.
มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า โอเค
Come along, lad.
เป็นจุดเกี่ยวกับทำท่อนฟืน อาจจะไม่รีบเจ้า อาจจะไม่เร่งพวกเจ้า อาจจะให้ท่านตัดไปเรื่อยๆ ให้ก่อสร้างกันไปเรื่อยๆนะ เอาทีละอย่างทีละอย่าง เฮ้ย พวกเขากำลัง
Summer's coming soon,
ทำ
and soon the beating sun.
เขาได้สัตว์มาแล้วเหรอ อุ้ย พวกท่าน พวกท่านได้กวางมา ทีนี้เราก็จะมีอาหารไว้กิน โอ้ ท่านทำงานได้ดีมากเลย เยี่ยมไปเลยนะ โอเค ท่านก็มาทำที่ตัดฟืนใช่ไหม
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
จุดตัดฟืน จุดทำฟืนไว้ใช้ เราจะได้ไม่หนาวตายกันในช่วงหน้าหนาวน่ะ มันเยี่ยมไปเลย
Hmm. Nice by a good Summer's coming soon.
คนตัดไม้เป็นไงบ้างอุ้ยป่าโล่งไปเยอะเลยนะ ป่าโล่งไปเยอะเลยนะ ข้าว่าลดจำนวนนิดนึงดีกว่า หรือไม่ก็หยุดก่อน
Fresh start for me and me own.
อย่าเพิ่งตัดไปเยอะ มันจะโล่งเกินไปนะ เราจะได้มีฟืนไว้ใช้กันนะจุด นี้
Give me a hammer and something needs to not move.
แล้วตรง นี้ก็เป็นโรงเก็บเบอร์รี่ ท่านทำได้ไหมโรงเก็บเบอร์รี่นะ โอเค ท่านทำได้สวยงามมาก ไม่สิยังไม่เสร็จนะ แต่ท่านขยันนะ
Summer's coming soon, and soon
โอเค
summer
ดีมากเลยมันเป็นไปตามแผนของเราที่วางไว้ เราจะเอาคนเข้าไปทำงานใน จุดนี้หนึ่งคน ตรงนี้ก็น่าจะมาทำกัน เขากำลังทำ ตัดฟืนน่ะ ตัดฟืนเสร็จ ตัดฟืนเสร็จก็น่าจะต้องมีสโตร์เก็บใช่ไหม แต่สโตร์มันอยู่ไกลไป ข้าจะเอาสโตร์มาอยู่ใกล้ๆนี้ ก็น่าจะดีกว่า ข้าขอดูสโตร์ก่อน ข้าจะวางสโตร์ไว้บริเวณนี้ละกัน ให้มันติดถนนหน่อย ไม่มีใครมาช่วยเจ้าเลยหรือ ท่านยืนกันทำไม ท่านช่วยกันสิ ไม้ไม่พอเหรอ ขาดอะไรน่ะ ไม้ท่อน ขาดคนทำงานจุดนี้เหรอ อ๋อไม่ใช่ เขากำลังรอวัวเอาไม้ท่อนมาส่ง เพราะว่าจากจุดตัดไม้วัวมันจะลากไปเก็บที่นี่ ซึ่งมันไกลเกินไป โอเคข้าพอเข้าใจ การทำงานของพวกท่านแล้ว เดี๋ยวข้าจะสร้าง ที่ตัด ไม้แพลงไม้แผ่นไว้ตรงนี้แล้วกัน สโตร์อยู่ตรงนี้
Summer's coming soon. Soon.
กล่าวว่านะ
Come along, lad.
อากาศเหมือนฝนจะตกเลยล่ะ โอเคท่านเอาไม้ไว้ตรงนี้ ท่านเอาไม้ไว้ตรงนี้เลย ใช่แล้วเอาไม้ไว้ตรงนี้แหละ อู้ท่านได้กวางมาอีกแล้วข้าว่า เราจะต้องหยุดการล่าไว้ก่อนน่าจะดีนะ ท่านน่าจะต้องไปช่วยคนอื่นเขาทำไม้กันก่อนนะ โอเคท่านก็ชำแหละให้เรียบร้อยแล้วท่านก็ไปทำไม้นะ
Come on, laddie.
เฮ้ยทุกคนฝนตก ฝนมันกำลังตกนะ
Careful with that beak there.
มันจะทำให้ ของที่เป็นไม้มันผุพังง่ายนะ เราจะต้องเร่งกันสร้างไอ สถานที่เก็บของ
Give me a hammer and
หรือสโตร์น่ะ
not move.
ตอนนี้เราต้องเร่งแล้ว
Just give me a hammer and not move.
นั่นไงมันเริ่มพัง นี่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 มาสร้างตรงนี้ก่อน ทุกคน มาช่วยกันสร้างที่เก็บไม้เก็บฟืนก่อน ตรงนี้ เร็ว
Me or peanut butter drink. Don't die.
สโตร์เฮาส์ฮะ
Come on, lad.
มาเร็วมาสร้างตรงนี้ก่อน ใช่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 มาช่วยกันสร้างตรงนี้ก่อน เดี๋ยวของเราจะเสียหายน่ะพวกไม้ที่เราตัดกันไว้น่ะ บ้าเอ้ยฝนตกหนักใหญ่แล้ว
Summer's coming soon.
ข้าก็ไม่รู้ว่าฝนมันจะ
Soon.
ตก อะไรขนาดนี้ บ้าเอ้ย ของเราจะเสียหายแน่ๆเลย
I
อาหาร ไม้ฟืน อะไรพวกนี้น่ะ ท่านต้องรีบทำตรงนี้ให้เสร็จ เร็ว
Just give me a hammer and something needs to not move, and I'll
ข้าว่าข้าเริ่มหิวน้ำละ เฮ้ย เสร็จหรือยัง เสร็จแล้วน่ะ โอเค เดี๋ยวส่งคนไปทำงานจุดนี้หนึ่งคน เพราะว่าจะได้ไปขนของอะนะ นี่ไง ขนของเข้ามา แล้วก็จะต้องมี store ใส่ store แล้ว
Stay with his prick.
แกนนารี เราต้องทำมัน
Summer's coming soon, and soon the
ให้มันอยู่ใกล้ๆกันได้ไหม เขาว่ามันน่าจะต้องอยู่ใกล้กัน
I wonder who's floating away today. Hasn't stopped since the morning.
มันจะได้ขนกันไม่ไกล แกนารีด้วย ต้องรีบนะ very high เลย
I never.
ก็ตัดไปตัดไป พักงานตัดไม้ไว้ก่อน มาก่อสร้างกันตรงนี้ก่อน เร็วเร็วเร็ว เร็ว
Summer's coming soon.
เร็วเร็วเร็ว
Soon the
ช่วงแรกๆมาจะลำบากไปหน่อยนะทุกคน แต่ถ้าเราผ่านช่วงเริ่มต้นนี้ไปได้มันก็จะดีขึ้นนะเพื่อความอยู่รอดของพวกเรา เพื่อปากท้องของพวกเราและชีวิตที่ดีขึ้นของพวกเราเฮ้ย
Save your old up.
ข้าต้องหลบร่มแล้วนะ ฝนมันทำข้าเปียก กางเกงในข้าแฉะไปหมดแล้วรวมถึงหำข้าด้วยนะ ฮ่าฮ่าฮ่า
Summer's coming soon, and soon the beating too.
ตัดไม้พอก่อนไหม
Why do I have to carry this alone?
ตัดไม้พอก่อน เอามาก่อสร้างก่อน
Move that there, on and on.
มาก่อสร้างไอ้โรงตัดไม้แผ่นก่อน ตรงนี้ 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 เออนี่แหละ
We'll need to dig the foundations deeper for this one.
นี่แหละ ที่ตัดไม้แผ่นเรา อยู่ตรงนี้เลย อืมสวยงามไปเลยนะ
Give me a hand with something that will not move. I'll put it in its place.
เดี๋ยวข้าจะหาที่สร้างบ่อน้ำก่อนนะ บ่อน้ำ ด้วย
If I have to spend another winter in Albert's barn, I'd like to freeze my balls off. It is like.
อ่า บ่อน้ำ บ่อน้ำ
Why do I have to carry this?
แล้วข้าจะมองยังไงให้มันเห็นว่ามันมีน้ำล่ะ ว่าจริงๆ โชว์เลเยอร์ มองไม่เห็นน่ะ ข้าไม่รู้ว่าแถวนี้มีน้ำหรือเปล่า แต่ก็น่าจะมีมั้ง
We'll need to lift this beam to the roof.
อืม
Careful with that beam there.
บ่อน้ำข้าจะเอาไว้ตรงหน้านี้ละกัน เพื่อท่านจะต้องกินกัน
This is heavier than it looks.
เสร็จแล้วหรือ
This here, move that there,
มามาสร้างบ่อน้ำโอ
on.
เค
Why do I have to carry this alone?
เอาของไว้นั่น เอาของไว้นั่น ใช่ เอาไว้ในสโตร์เลย เอาไว้ให้เรียบร้อยด้วยล่ะ มา ทำบ่อน้ำ
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
จะได้มีน้ำไว้กินกัน
Can I stay where there's drink?
แล้ววัวที่ข้าซื้อมาในราคายี่สิบมันอยู่ไหน มันยังไม่มาอีกหรือ
Gave the old ox a handful of month-old grain. He fed it in one place.
มันน่าจะยังไม่มานะ ไม่เป็นไร
Summer's coming soon, and soon the beating sun.
โอเคฮะ ในการใช้ชีวิตของลอร์ดโจในวันแรกวันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะให้ประชาชนของเราเนี่ยพักก่อนละกัน ช่วงนี้อากาศร้อน พิสโตกมันจะกินเอานะ
Why do I have to carry this alone?
อย่าลืมละกัน ฝากกดไลค์กดติดตามหลอดโจก้าไว้ด้วยฮะ อันนี้อะไรนะ เบอร์รี่เหรอ อาจจะเป็นเบอร์รี่ ขนมปังนี่ เยี่ยมไปเลย โอเค เดี๋ยวเราจะให้ประชาชนของเราพักละ แล้วเจอกันในวันรุ่งขึ้น วันนี้ทุกคนพักได้ พวกท่านทำ ดีมาก
Why do I have to carry this alone?
เดี๋ยวข้าจะตบรางวัลให้อย่างงาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดี ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
Summer's coming soon, and soon the beating sun. Mm, time to find a good tree and soft ground.